วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับ FC ป๋าคิงสวัสดีครับ
ชื่อมารวันดอลลาร์ครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อฟาริสครับ
ฟารินะอัพไทย FC หน่อย
ชื่อบอลแวร์ครับ
ชื่อ
สวัสดีครับ ชื่ออารัมนะครับ
อารัมนะครับรอโสดนะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อันนี้เป็นทริปแรกไหมครับหลายทริปแล้วนะครับหลายทริปแล้วนะครับผมโอ้โหนี้เดี๋ยวเราจะนะครับผมเป็นไงบ้างอากาศร้อนแต่ก็สู้นะครับโอเคครับวันนี้เอาของมาด้วย นะครับอยู่บนรถนะอยู่บนรถนี่มาแล้วมาแล้วก็แม่ราม53ขายหมูในดง53ไปไงเจ๋งปะล่ะอยู่ได้ถึงทุกวันเนี้ยฝาก FC นะครับวันนี้ร้อนร้อนไหม
วันที่ร้อนอยู่ครับ
ร้อนแต่ก็สู้นะ ร้อนร้อนแต่ก็สู้นะครับมาโอเคนะครับนี่ป๋าออสได้ข่าวว่าเพิ่งไปไต้หวันแล้วเด็กไต้หวันเป็นไง
ขาวขาว
เฮ้ยป๋าออสบอกว่าไต้หวันนี่เด็ดสุดไปที่ไหนมานะ
ไปไทเปครับก็ไปดูโรงงานมาครับ
อ๋อไทเป
แล้วก็ไปพวกดูของแต่งเวสป้านะครับ
คือปีนี้ต้องบอกว่าจะอัดมารุ101 JS เอาให้หมดเลยนะ
เอาให้หมดเลยครับ
ทุบบ้านเลยนะ
จะได้มีของเล่นมาทุกคนจะได้
เอ้ยตลาดจะได้กระเตื้องหน่อยสวัสดีครับชื่ออะไรครับแนะนำหน่อย
ชื่อเต๋าครับ
คุณเต๋าอันนี้ขับรถรุ่นอะไรอยู่ครับ
สปิน150ครับ
อ๋อวันนี้นี่มาเช้าเลยนะโอเค เฮ้ยไม่ต้องห่วงพัฒนาการใครหลงนี่ไม่ใช่แล้วผมกลัวหลงไปพระราม 9มากกว่าแนนซงแนนซี่อะไรอย่างเงี้ยเอาอย่างนะโอเคโอเคนะนี่เลยมาหาป๋านองครับนี่ ป๋านองบอกน้องๆหน่อยว่าขับเวสป้าต้องทำไงบ้าง
ก็เอาขาตั้งขึ้นก่อนครับ
โอ้ ไม่บิดสตาร์ทก่อนเนาะโอเคโอเคนะครับผมครับวันนี้อากาศเป็นไงร้อนไหมร้อนร้อน
ก็
ร้อนเลย
ได้อยู่ครับได้อยู่
สู้นะสู้นะ
สู้ครับ
เอ้ยมานี่พี่หญิงนี่พี่หญิงก็ดีสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อหญิงค่ะ มาจากโชว์รูมนิวเวสป้าค่ะ
นี่โอเคนะครับผมต้องบอกว่าตอนนี้ก็เริ่มหนากันแล้วลูกค้านะ พี่อานัททางนี้เลยทางนี้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไม่ได้ไป
ทำไมอ่ะ
คิวลูกสาวหมอฟันนัด
ไม่เป็นไร
เดือนทั้งเดือน
เอาจริงเหรอ นี่
หมอนัดจัดฟัน
พี่อานัทบอกว่าวันนี้มาส่งเพื่อนๆ
สาวลงทะเบียนตั้งแต่วันแรก
แล้วก็ เอาของบริจาคด้วยนะโอกาสหน้านะโอกาสหน้าโอกาสหน้านะครับ
วันนี้มาส่งก่อนวันนี้มาส่งก่อน
วันนี้มาส่งก่อนได้โอเคนะครับอ่ะ โอ้โหนี่บริการดีมากเลยนะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับนี่สองคนนี้ก็ไม่เคยพลาดสักทริปนะต้องบอกเลย
ออกสคริปต์ค่ะ
ไปทุกทริปแล้วมีรถเป็นของตัวเองแล้วยัง
ยังเลยเดี๋ยวรอ
เอาบัตรมาเอาบัตรมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้เฟิร์สพรุ่งนี้โทรหาน้องเขาปาดเบาะปาดล้อให้หมดเลยนะน้องบอกขายไม่ถึงโอเคนี่คนนี้คนหนึ่งนะ FC เป็นไงครับทักทาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปกับเวสป้าพัฒนาการคุ้มค่ะ
เน่นะฮะ ถ้าไม่คุ้มอ่ะ
ไปก็ไม่
เอาไม่คุ้มก็ไปโอเคนะครับน้องก็บอกว่าไปกับไอ้ป้าธนาคารคุ้มนะครับไม่คุ้มก็ไปนะโอเคนะครับผมเดี๋ยว
อยู่ที่ใจ
เราจะไปกันที่บ้านสถานเด็กสงเคราะห์คามิเลียนกันนะครับผมไปมอบของตอนนี้ก็เริ่มเต็มกันหมดแล้วนะครับผมอ๋อซอผู้สนับสนุนหลักนะสวัสดีครับผู้สนับสนุนหลักซอวันนี้เราทุ่มงบไปเท่าไหร่ครับทริปนี้
ไม่รู้เลยค่ะ ต้องถามป๋าคิงป๋าคิงจัดให้
นะครับผมนี่คืออซอเวสป้าพัฒนาการนะนี่เจแอนนี่เขาก็ดูแลทั้งหมดเลยนะครับผมถ่ายรูปใหม่นะครับผมครบไปยังขาดใครไม่มีอีกคนหนึ่งที่เขาไม่ไปนะ ชลาวุธ โอเค ได้ มา ได้แล้วมาพี่ชีตเหรอ พี่ชีตมาเลยนี่สวัสดีครับพี่ชีต เด็ดสุดเด็ดสุดในอ่อนนุช
อย่าถามเรื่องอะไรก็พอถาม
นี่
เรื่องราคาอะไร
มีปัญหาถามพี่ชีตเลยนะคนนี้เขาบอกเลยตัวตึงในอ่อนนุช
ตึงไม่อ้วนพี่ตัวตึงอ่ะ
อ๋อ คุณว่ากินกระท่อมเยอะ โอเคนะครับผมมา ก็เดี๋ยวคาราวานครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่2ของปีนี้นะเดี๋ยวป๋าคิงก็จะพาลูกค้าทุกท่านเนี่ยไปมอบของให้กับน้องๆแล้วก็ไปกินอาหารร่วมกันที่8ริ้วนะครับท่านใดที่อยากจะร่วมกิจกรรมกับเราก็ติดตามเราไว้ที่เวสป้าพัฒนาการเรามีกิจกรรมดีๆทั้งปีเลยในปี67นี้ฝากไปด้วยนะครับผมป๋าคิงจัดให้อยู่แล้ว